สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาคมสมหญิงค่ะปุ้มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ค่ะ ตั๊กสิริพรค่ะ ขอเปิดสมาคมให้คุณผู้หญิงได้มาปลดปล่อยความคิด
และเพิ่มพลังชีวิตในรายการสมาคมสมหญิงค่ะ
สมาคมสมหญิงค่ะ
นี่จะมีท่าของพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> ท่าประจำ
แน่นอนเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
อืม
มีคำถามเข้ามาในทาง Facebook ของเรานะคะ Facebook สมาคมสมหญิงเนี่ยถ้าคุณไปเสิร์ชหากันเนี่ยนะคะถามว่าแปลว่าอะไร
ครับ ค่ะ อือฮึ คำว่าสมหญิงใช่ไหมสมหญิงหมายความว่าอะไร
อ๋อถ้าเกิดถามนางงามนะคะก็ตั้งแต่สมัย
อืม อ่ะ สมหญิงเนี่ยในความคิดของคุณบุ๋มคิดว่าความหมายคืออะไรคะ
ค่ะ ก็คือผู้หญิงที่สามารถมีความงามนะคะงามข้างนอกงามข้างในงามอย่างเบญจกัลยาณีงามข้างนอกงามไปถึงข้างในงามถึงลำไส้ประมาณนั้นนะคะ
<laughs> เหรอคะ
ค่ะ
อย่างเช่นคุณบุ๋มเป็นต้นหรือเปล่าคะ
ไม่มีสักข้อเลยค่ะ
<laughs> มาต่อไอ้แหม
สมหญิงเนี่ยจริงๆแล้วก็คือน่าจะเป็นความรู้สึกคือความเป็นลูกผู้หญิงของเราในแง่มุมต่างๆให้สมกับเป็นลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมานั่นเองความรู้สึกบุ๋มนะ
อ่า อืม อืม อ่าก็เหมือนกันแหละค่ะพี่ก็คิดว่าเออแม่สมก็เป็นลูกผู้หญิงอะไรประมาณเงี้ยในความคิดของพี่นะอะไรเงี้ยสมก็เป็นลูกผู้หญิงจริงๆเลยก็คือต้องมีความเป็นกุลสตรีอะไรเงี้ยเพียบพร้อมอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่ใช่แบบเอ๊ะอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไง
ของพี่ตั๊กล่ะ อืม อืม ใช่ อืม ใช่ แล้ว ก็สมหญิงในแบบทันยุคทันสมัยคือสมหญิงแบบฉลาดนั่นเองนะคะว่าเอ้ยในยุคนี้ผู้หญิงควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างดังนั้นคุณต้องคอยติดตามรายการของเรากันให้ได้
อืม อ่า อืม ใช่แหลนอืมฮึอืม
นะคะ เรามีการติดตามกันได้นะคะ Facebook เสิร์ชหาสมาคมสมหญิงนะคะรับรองว่าจะเจอกับพวกเราอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เราจะเมาส์กันนะคะ
ใช่
Talk of the Town นะช่วงขยับปากของเรานั้นก็คือเป็นเรื่องของความที่เราไม่ยอมแก่กันค่ะ
อืม แน่นอนอือหือ
ฟังเพลงไปสิ
อ่ะ
30ยังแจ๋วนะคะร้องกันเข้าไปทุกงานดิฉันไม่ได้ต้องเปลี่ยนเนื้อแล้ว40ยังแจ๋ว
อ่า อืมเชยแล้ว30อ่ะต้องเป็น40ยังแจ๋วแล้ว
ใช่ ก็คุณดูแต่ละคนสิคะอายุอานามก็30อัพกันมาแล้วนะคะนางเอกแต่ละคนในเมืองไทยของเราเนี่ยคุณอ้ำพัชราภาคุณนุ่นวรนุชคุณพลอยเชอร์มาน30อัพหมดเลยแต่
อืม อืม เลขสามกันแล้ว
ขอโทษยังดังอยู่แล้วไง
แล้วดูไม่น่าเชื่อด้วยไงว่าเลขสามกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอืม
ถูกต้องเพราะเนื่องจากว่าสมัยนี้ผู้หญิงเขารู้จักการดูแลตัวเองจริงๆค่ะอย่างพี่ตาก็30ต้นๆเอง
ดูแลตัวเองอืมจริงๆอาจจะ ถ้าพี่30บุ๋มก็ต้อง20นิด
หนู17
<laughs> ตายแล้วว่า
ไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย
อืมแต่พี่เป็นคนที่ไม่ปิดบังนะใครถามพี่จะบอกอายุจริงๆอย่างว่าพี่ตั๊กเท่าไหร่40แล้วก็บอกตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง 17ตลอด เหมือนกัน ถูกต้อง ค่ะ การของผมเองไปไหนตอนไหนก็ใครถามว่าอายุเท่าไหร่ก็36ค่ะ
อืม
ก็คือบอกตามตรงเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจด้วยซ้ำว่าฉัน36แต่ฉันดูแลตัวเองได้ขนาดนี้
ใช่ อืมเอาจริงๆนะผู้หญิงสมัยนี้กับผู้หญิงสมัยก่อนผู้หญิงสมัยนี้ดูแลตัวเองดี
อืม จริง
จะสังเกตว่าผู้หญิงสมัยนี้จะแก่ช้ากว่านะคะแบบว่าผู้หญิงสมัยก่อนอาจจะดูแลแบบไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองอาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวอะไรเงี้ยพี่บางทีแบบเราไปต่างจังหวัดเนี่ยไปเจอผู้หญิงต่างจังหวัดอันนี้คือแบบผู้หญิงที่แบบที่เขาอาจจะอยู่ตามแบบว่าบ้านนอกภาษาชาวบ้านคือบ้านนอกอะไรเงี้ยเออ
ใช่ค่ะ อืม อ่ะ ค่ะ อยู่ไปเรื่อยๆเป็นวัน แต่ละวันไปเช้าตื่นมาก็หัวยุ่งทำกับข้าวให้ลูกไปกินข้าวไปก่อนไปโรงเรียนนะคะกลางวันก็ทำความสะอาดบ้านก่อนกลับบ้านผัวกลับบ้านเนี่ยก็เตรียมกับข้าว
ใช่ อืม ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยบางทีเราไปถามอายุเท่าไหร่คะ30กว่า
หัวยุ่งทั้งวัน
<gasps> แม่เจ้าเหมือนก็50 อย่างนั้นนะ
อืม จริง
อืมใช่
จริงไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเรามาดูเคล็ดลับกันเลยค่ะว่า
ไม่ได้ไม่ได้ อืม
สาวสวยสะพรั่งแต่ละนางเนี่ยนะคะเขามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองอย่างไรเรามาเริ่มต้นกันที่คนแรกก่อนเลย
เคล็ดลับ อืม ใคร
เจโลเจนนิเฟอร์โลเปซขวัญใจดิฉันเลย
เอ้ ย ไอดอลเรา
ไอดอลจริงๆเลยนะคะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มเรียนโยคะตั้งแต่อายุเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วเธอก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพของเธออย่างมากนะคะในเรื่องของความสมดุลไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณเธอเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจเรื่องพวกนี้นะสร้างความสมดุลซึ่งกันและกันและที่สำคัญเธอไม่ลืม
<laughs> อืม อืม ค่ะ
body type ของตัวเองก็คือเรื่องของ shape ลูกแพรของเธอที่ก้นเป็นก้นเอวเป็นเอว
สะโพกไงนะ
นะคะดังนั้นจะบอกให้เธอลดความอ้วนเธอไล่ผู้จัดการออกใช่ไหมคะ
เออ ใช่ล่าสุดเนี่ยผู้จัดการมาบอกให้เธอลดความอ้วน
อืม
ไล่ออกไปซะหุ่นของฉันเป็นอย่างนี้ฉันภูมิใจในหุ่นของฉัน
แต่เธอก็ดูแล้วฟิตและ firm แล้วยังไงล่ะก็คือโครงสร้างคนน่ะคุณจะให้ดิฉันเนี่ยอย่างตัวดิฉันเองดิฉันก็ไม่สามารถไปผอมแข่งกับนางแบบบนเวทีแคทวอล์กได้
อืม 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 อืมไม่รู้นะถ้าเกิดสมมติว่าบุ๋มไปหุ่นแบบว่าก้างๆเก้งๆพี่ว่า
อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะดูอย่างเงี้ย จะให้บุ๋มไปนั่งแบบยืนเป็นหุ่นผอมๆมันก็ไม่ใช่ไงก็หุ่นบุ๋มเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคนมีสะโพกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่บุ๋ม พี่ว่าพี่ชอบแบบเนี้ยไม่รู้สิพี่เป็นคนที่ชอบผู้หญิงแบบเนี้ยคืออกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกพี่ชอบผู้หญิงแบบนี้มากกว่าชอบแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสไตล์แบบบุ๋มเจโล
แต่ดิฉัน ก็หุ่นนางงามโบราณไง
หึ
หุ่นนางงามโบราณ
ไม่รู้สิแต่มัน
คือเป็นหุ่นอย่างเงี้ยหุ่นอกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกแต่สาวสมัยใหม่
มันสมหญิงไง อ่า
แต่สาวสมัยใหม่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าหุ่นตรงๆเอวใหญ่ๆเพราะว่าใส่กางเกงเอวต่ำกันตั้งแต่เด็กแล้วเอวหนามากค่ะเอวกับสะโพกห่าง
ต้องผอมๆ อืม อืม หาเอวไม่เจอเนาะเท่ากัน
เอวกับหน้าอกห่างกันนิ้วเดียวเคยเจอค่ะคนมาประกวดจริงๆเอว
ฮะเป็นยังไงอะเอวกับหน้าอกห่างกันนิ้วเดียว
29หน้าอก30
<laughs> อุ้ยตายแล้วโอ้ยแม่เจ้า อยากเห็นเนอะเหรอ
มาประกวดนางสาวไทยจริง
โอ้ย
แล้วสะโพกปาไป38 39เพราะไม่เคยออกกำลังกายไม่ได้เดินไปไหนวันๆนั่งแต่นั่งอ่านหนังสือนั่งหน้าคอมนั่งพิมพ์แชทผ่านเน็ตอะไรอย่างเงี้ยสะโพกบาน
อืม อืม อืม
ใส่กางเกงเอวต่ำสะโพกเอวใหญ่ออกมา อกกับนมก็เลยเอวกับนมห่างกันนิ้วเดียวอุ สาวสมัยใหม่ไม่ได้นะลูกนะ
เออศัพท์ใหม่อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
อีกคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองนะคะคือแองเจลิน่าโจลี่ค่ะคนนี้ออกจะแนวผอมไปนิดนึงสำหรับความรู้สึกบุ๋มนะ
อืม พี่เหมือนกันแหละพี่ว่าเขาผอมไป
ปัจจุบันโดยเฉพาะงานล่าสุดงานออสการ์ล่าสุดเธอผอมมาก
เห็นยังเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้กระดูกตรงหัวไหล่อ่ะขึ้น
ตอบ กระดูกขึ้นอ่ะ เนี่ยเธอชอบขาเนี่ยขาขวาแหวกจนกระทั่งมีดาราตลกเลียนแบบท่าเธอถ้ายืนพรมแดงปุ๊บ
เออแวกนี
ขาขวาต้องฉีกมาอย่างนี้นะคะ
่ อืม
ก็เลียนแบบกันไปท่าของเธอไปแล้วนะคะแต่คราวเนี้ยเธอผอมเกินไปความรู้สึกดิฉันนะ
เออฮะ ในความคิดอืม
ใช่แต่เพียงว่าเธออาจจะเล่นหนังอะไรสักเรื่องหนึ่งที่ต้องการความผอมขนาดนั้นเพราะเธอเป็นดาราคนหนึ่งที่ทุ่มเททางด้านการแสดง
อืม
แล้วก็เวลา
แล้วลูกหกอีกอะ
คงจะผอมก็ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
นะลูกตั้ง6นะคะ
อืม
มาถึงคนไทยกันบ้างนะคะสาวคนนี้ชอบจริงๆเลยสวยตลอดกาล
อืมขวัญใจหลายๆคน
คุณหมิวลลิตานะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองอย่างมากค่ะเธอไม่ทานเนื้อสัตว์มา10
ใช่ อือหือ
ปีแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นมังค่ะเป็นมัง
ถูกต้องค่ะแล้วก็ชอบดื่มน้ำสมุนไพรมากๆด้วยนะคะ
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารการกินนะหมิวอะใช่
ใช่เขาบอกว่าถ้าทานเนื้อสัตว์มากๆมันก็จะเกิดการเผาผลาญเยอะเมื่อเกิดการเผาผลาญเยอะเนี่ยเนื้อตัวคนเราผิวของเราและเซลล์ของเราก็จะมีพวกเขาเรียกว่าสารอนุมูลอิสระเยอะที่มันไปทำให้เราแก่
อืม อืม โอ
เขาคำนว้ณขนาดนี้เลยนะคะสำหรับคุณหมิวลลิตา
แล้วสังเกตไหมหมิวเวลาเขาจะไปไหนอะไรก็ตามเขาจะไม่ค่อยแต่งหน้า อ่า
เขาจะพักหน้าของตัวเองค่ะคือแต่งเฉพาะหน้างานเท่านั้นเองเพราะว่าเขาโดนแต่งหน้าอย่างหนักนะคะเพราะว่าทำงานมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ อืม อืม พี่เคยเลียนแบบเขาไงไปไหนไม่แต่งหน้าสามีบอกว่าแต่งเหอะ
โซม
อืม
<coughs> เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการแต่งหน้าบางๆได้ไม่เป็นไรใช้แป้ง
อืม
two way แบบอีกแบบหนึ่งเดี๋ยววันหลังค่อยมาเมาส์กัน
แป้งอะไรแป้งโทเว
นะคะ two way แป้ง two way จ่ายตังค่ะ60
อ๋อค่ะ
บาทนะคะ <laughs> มาถึงคุณสินใจเปล่งพานิชค่ะคนนี้
ค่ะ โอ้นี่ก็สาวพันปี2,000 ปีสาวสวยเนาะ
โอ้ไม่ ถึงขนาดเล่นสี่แผ่นดินนะไม่โอ้โหสุดยอดนะพลังของเธอนี่ยังเต็มเปี่ยมนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้สมวัยเธอบอกว่าไม่จำเป็นต้องแอ๊บเด็ก
ไม่ยอมแก่ อืม ใช่ อืม
ไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันคือเล่นบทยายไม่ได้
อืม
ฉันเล่นบทไหนก็ได้แต่เธอแต่งตัวออกงานทุกครั้งเธอดูสวยสง่าสมวัย
เขาเรียกว่า สวยสมวัยอืม
อย่างเงี้ยค่ะคือความเหมาะสมไม่จำเป็นต้องแอ๊บแบ๊วอะติดโบอันดูเด็กอันนี้คือ่โดนหาแน่นอนเอาเป็นว่าให้คุณดูแต่งตัวสมวัยให้คุณรู้สึกว่านี่36แต่คุณยังดูดี40คุณยังดูดีนี่คือความภาคภูมิใจของผู้หญิงในยุคนี้
เนาะ ใช อืม
เหมาะสมกับรายการสมหญิงของเรานั่นเอง
ใช่อายุเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขนะคะแต่ไอ้ข้างในนี่ที่สำคัญจิตใจนี่ที่สำคัญใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องนะคะดังนั้นอายุถูกแบ่งเป็น2แบบนะคะอายุที่เกิดจากปีเกิดเราจริงๆนะคะกับอายุทางชีวภาพค่ะก็คือรูปร่างหน้าตาของเราไม่ได้แก่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่งั้นเด็กไม่มาจีบ
อือฮึ อืม อือฮึ ใช่ เออ <laughs> แย่
เอาไปว่า พักกันก่อนช่วงหน้าแซ่บ360องศารอกันอยู่ค่ะ
หมันไส้